คุณกามินครับการทำงานน่ะ ต้องเสียภาษีนะครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับผมอย่าตกใจในการภาษีก้าวกระโดด กับเงินที่มันอาจจะเข้าเยอะเกินจนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเสียภาษีเยอะ อย่าโทษบริษัทผมนะครับ แต่ไม่เป็นไรขอรับผิดไว้ครับ ตัวผมก็เสียภาษีเหมือนกันนะครับแบบถูกต้องทุกอย่าง ผมต้องบอกว่าคุณอย่าไปคำนวณผิดๆนะครับว่าฉันได้ไม่ถึงราคานั้น ใช่ครับการทำงานต้องเสียภาษีนะครับแล้วคุณเป็นคนต่างชาตินะครับการเข้ามาทำงานในบริษัทของประเทศไทยเนี่ยคุณต้องเสียภาษีทั้งของประเทศไทยแล้วก็ของที่ประเทศของคุณด้วย ส่วนจะหักลบกันยังไงประมาณเท่าไหร่เนี่ยผม มั่นใจแหละแต่ผมขี้เกียจพูดแล้วกันมันยาวต้องบอกว่ามีคืนหนึ่งนะครับเมื่อไม่นานนี้ครับก่อนที่เขาจะกล้ากลับไปนะครับเพราะว่าเขาได้ทุกๆสิ่งทุกอย่างไปแล้วก็คือต้องบอกก่อนว่า ได้มีการ ผมไม่ให้ผมนอนนะเพราะว่าเขาเครียดมากเรื่องภาษีกับบริษัทการเงินบริษัทเขาที่ให้แบบว่า ระวังเรื่องการเงินหน่อยอะไรเงี้ยนะพอดีผมอ่านมาแล้วก็เจอผมก็เลยนึกได้ถึงค่ำคืนนั้นนะครับผมที่ว่า ผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเนื่องจากว่า เขาไม่เข้าใจเรื่องการเสียภาษีนะครับเขาบอกผมว่าชาลี ทำไมให้ฉันมาทำงานฟรี ผมบอกว่าไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะทำไมคุณคิดอย่างนั้น เนี่ย ฉันอันนี้เพิ่งไม่นานนะครับผม วันที่15กรกฎาคม เพราะว่าเขาเครียดมากเพราะว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าที่เกาหลีเนี่ย ส่งมาว่าฉันต้องเสียภาษี2เท่า ของที่ฉันมาทำงานที่นี่ผมบอกว่าโอ้กามิน แต่พอดีผมดูโง่นะครับแล้วก็เพื่อนๆหลายคนก็ชอบชมผมว่าโง่จนเขาก็นึกว่าผมโง่จริงไม่เข้าใจเรื่องนี้ผมเข้าใจเรื่องภาษีตั้งแต่เด็กนะครับตั้งแต่10ขวบนะครับ เพราะผมต้องเสียภาษีตั้งแต่9ขวบนะครับ เขาบอกผมว่าทำไมมาทำงานที่ประเทศไทย แล้วฉันต้องเสียภาษี2เท่าผมจะบอกให้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นไปไม่ได้ไม่มีที่ไหนบนโลกนี้ที่ไม่มีความยุติธรรมที่ว่าหากคุณไปทำงานต่างประเทศ และคุณทำงานเสร็จคุณต้องเสียเงิน2เท่าของงานของเงินที่คุณทำงาน เป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปไม่ได้ครับ อ๋อ ทำให้ผมรู้ว่าอ๋อ อย่าตกใจ พอดีว่าเงินของบริษัทผมเนี่ยที่ไปกับ บริษัทคุณที่นู่นหรือไปกับที่ไปที่คุณพอเข้าเกาหลีอ่ะ มันอาจจะไปดันรวมกับเงินในสติกเกอร์ของคุณมันเลยทำให้มันอาจจะดู สูงมากนะครับภาษีที่คุณจะต้องเสียอย่าตกใจที่รักอย่าตกใจ ผมคุยกันถึง6 โมงเช้านะครับจนผมต้องโทรหาพี่ปูเลยว่าพรุ่งนี้เอาล่ามมาด่วนเลยต้องการอธิบายเพราะว่าเขาไม่เชื่อผมพอดีสมองผมอะมันอธิบายเรื่องพวกนี้คงไม่น่าเชื่อถือผมจะบอกให้ว่าผมเข้าใจดีมากแล้วผมคำนวณได้เป๊ะๆนะครับผมก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ไม่มีประเทศไหนบนโลกเอาเปรียบแบบนั้นแล้วก็ที่สำคัญมันอาจจะไปรวมกับ เงินสติกเกอร์ที่ผมพาคนมาให้คุณนั่นแหละมันเลยไปรวมกัน เลยทำให้มันภาษีคุณต้องเสียเยอะเป็นเท่าๆจากงานรายได้จากงานผม ไม่เชื่อนะครับเถียงจนเช้าผมต้องโทรหาพี่ซันให้เตรียมทีมงานอะไรมาสุดท้ายพอมาคุยนะครับมาคุยที่บริษัท ก่อนทำงานเพราะผมชอบต้องเคลียร์ พอให้ล่ามอะไรช่วยอธิบายนะครับผม โอ้เรียบร้อยไม่กล้าพูดอะไรอีกเลย ไม่พูดไม่เถียงอีกเลยคงอาจจะรู้สึกว่ามันดูเยอะหรืออะไรหรือกลัวรู้ว่าเงินมันเยอะหรืออะไรนะ ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้รู้ป่ะ เพราะผมอ่านเจอคำนี้ ผมอ่านเจอคำนี้ ฉันได้รับข้อความที่ไลฟ์ชิกวันหาว่าฉันเป็นนักต้มตุ๋น ผมไม่เคยว่าคุณเป็นนักต้มตุ๋น แต่หลายคนคนไทยอาจไปว่าขอโทษแทนแล้วกันนะครับขอโทษจริงๆหลังจากวันนี้หยุดนะครับลบได้ลบ ลบได้ลบหยุดได้หยุดนะครับ